หอการค้าจังหวัดมหาสารคาม
มมส ภาคมหาวิทยาลัยนะครับ
ได้จัดงานเลี้ยงแสดงความยินดีกับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ศุภชัย สมปิโต ในโอกาสได้รับการแต่งตั้งโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ดำรงตำแหน่งอธิการบดีมหาวิทยาลัยมหาสารคาม งานนี้นะคะได้รับเกียรติจากนายสุทินพรมงคลชัย ประธานหอการค้าจังหวัดมหาสารคาม และนายศิริวุฒิติรพงษ์ไพบูลย์
สิ่งที่ผมตั้งใจแต่สมัยเป็นประธานหอการค้า
นายกสมาคมชาวจังหวัดมหาสารคาม
ก็เป็น
พร้อมด้วยคณะกรรมการหอการค้าจังหวัดมหาสารคามร่วมจัดงานแสดงความยินดีกับอธิการบดีมหาวิทยาลัยมหาสารคาม ณ ห้องโกสัมพี โรงแรมตักกศิลา จังหวัดมหาสารคาม โดยการจัดงานในครั้งนี้ยังได้ร่วมปรึกษาหารือพร้อมเสนอแนะแนวทางในการขับเคลื่อนจังหวัดมหาสารคาม
ขายนะครับผมก็ยังไม่อยากขายเลย
ให้เกิดการพัฒนาในภาพรวมของจังหวัด
ถ้ามีการเนี่ยที่เหนียวก็ไม่ยอมจ่ายสักทีครับ
โดยเฉพาะการกระตุ้นเศรษฐกิจให้มีการบริหารจัดการก่อให้เกิดรายได้หมุนเวียนในทุกภาคส่วนอย่างต่อเนื่องและยั่งยืน
ไม่จ่ายสักบาทจนกระทั่งตอนนี้
ซึ่งหัวใจหลักสำคัญที่ต้องเดินไปพร้อมกันคือ สถาบันการศึกษาในจังหวัด หนึ่งในนั้นคือ มหาวิทยาลัยมหาสารคาม โดยมีอธิการบดีมหาวิทยาลัยมหาสารคาม เป็นผู้นำในการผลักดันเรื่องต่างๆเหล่านี้ ให้เดินก้าวไปข้างหน้า พร้อมกับชาวจังหวัดมหาสารคาม ด้านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ศุภชัย สมปิโต ยังได้กล่าวแสดงความขอบคุณต่อภาคเอกชน ที่ได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของมหาวิทยาลัยมหาสารคาม ในการที่จะร่วมเป็นส่วนหนึ่งกับภาคเอกชน เพื่อพัฒนาจังหวัดมหาสารคาม มหาวิทยาลัยมหาสารคาม ได้ดำเนินการพัฒนาและแก้ไขปัญหาในหลายเรื่อง อาทิเช่น ด้านการพัฒนาสิ่งแวดล้อม ภายในมหาวิทยาลัย ให้มีความร่มรื่น สวยงาม น่าอยู่ เป็นที่ประทับใจของผู้มาเยือน ด้านการแก้ไขปัญหาการจราจร เพื่อลดการเกิดอุบัติเหตุที่จะเกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นนิสิตหรือประชาชนในชุมชน ให้มีความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนอกจากนี้ยังมีคณะทำงานภาคประชาชน ซึ่งเป็นหน่วยงานภายนอกที่จะช่วยผลักดัน ส่งเสริมให้เกิดการพัฒนาในด้านต่างๆ รวมถึงด้านการกระตุ้นเศรษฐกิจ ที่ทางหอการค้าได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของการพัฒนาในเรื่องนี้ และนำเสนอปัญหาเพื่อจะร่วมมือกันแก้ไขปัญหาในทุกภาคส่วนต่อไป